ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ เดินทางกลับนะคะ จะมารับปู่กับย่านะคะ บ่าวนุก็กลับมาแล้วนะคะ ภาษาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับนะคะ แล้วก็จะไป พร้อมบ่าวนุอีกรอบนึงนะคะ มารับปู่กับย่าไปด้วยนะคะ ตอนนี้บ่าวนุก็กลับถึงบ้านก่อนภาษาแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนขับรถนะคะ ภาษาขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้ภาษาก็ใกล้จะถึงบ้านวังเยี่ยมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแวะบอกปู่กับย่านะคะ ให้เตรียมตัวนะคะ ภาษาก็จะขึ้นไปอาบน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จะลงมารับปู่กับย่านะคะ ห้าโมงกว่านะคะเป็นเวลาตอนนี้นะคะ แต่ว่าหน้านี้มันจะ มืดไวนะคะห้าโมงห้าโมงครึ่งก็มืดแล้วนะคะ แต่ถ้าช่วงกลับมานะคะ ก็หกโมงยังไม่มืดเลยนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ลมแรงนะ เอฟ ซี ลมแห้งนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ ภาษามาก็ ตอนภาษาออกมาก็พิธียังไม่เริ่มนะคะ พิธีกำลังจะเริ่มเนาะกำลังเตรียมความพร้อมนะคะ โอ้เหม็นอย่างเนาะเหม็นขี้ไก่ป่ะเนี่ย เหม็นขี้ไก่นะคะ เอฟ ซี เขาลงไว้ข้างทางนะคะ ขี้ไก่เขาเจ้าจะเอามาใส่ปลูกมันนะคะ ปลูกมัน ช่วงนี้กำลังขุดมันขายกันนะคะ คือเป็นเงียบเงียบ โอ้เตรียมละเบะ มนุมาแล้ว มันแวะบอกละบอ ฮะ เออคอยไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ยาแตงโถทะ โถทาแล้วนะคะอีพ่อเด้จ้ะ บ่ไปซะบ่เราอยู่กับไผซะ เราจะอยู่กับไผซะ บ่เลิกดอกเนาะ เออแม่นนะบ่เลิกดอก เออขอไปอาบน้ำก่อนค่ะแป๊บนึง อย่าเตรียมตัวรอแล้วนะคะ <laughs> ปู่บ่ไปว่าสั่นกลางค่ำกลางคืนแกปู่บอกว่ายากเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวลงมาว่าปู่จะไปหรือเปล่านะคะ บ่าวนุก็แวะมาบอกไว้แล้วนะคะ <coughs> โอ้กินเนื้ออีกแล้ว ย่านั่งรอนะคะ
ไหน
ไป
ทำหยังก็งานเขาก็ยังเป็นตอนแรงกลางคืน
นั่นละ
เออกับ
เว้นบ่ได้มีอีหยังได้
บวงสรวงกับยามแมลงหั่นแหละ
จังว่าหันแหละ
กลางเว้นมันก็ร้อนแล้วกันมันก็บ่ได้มีหยังจังว่าเพิ่นถ้าให้ไปยามแมลงค่ะ มันมีแต่ใส่บาตรซื่อๆยามมื้อเช้าค่ะ
เล่นตามเลย
ถามแล้วแม่นุ
ได้ไปต่อได้เรื่องเอาละ
ถามแล้วเบิ่งดู
ไปอันนั้นซื่อๆกับมาเนาะ
เออ ไปเบิ่งนั่งเบิ่งเขาจักเล็กจักหน่อย หนาวบ่
เขาก็อยากให้ไปเป็นนั่น
เออก็ไปนั่งเป็นอันนั้นละ
เออเป็นพระเอก
<laughs> นั่งเป็นพระเอกดิ กำลังกินข้าว ไปจักนั่นจักชั่วโมงสองชั่วโมงก็จังมา
ไปนั่ง ตอบเนี้ย
โอ้เบะใส่เสื้อค่ะ
ไปเข้าไปตัว
<laughs>
เข้าไปเนาะ
ปูหนาวพี่น้อง <laughs> บ่หนาวบ่เบะเจ้าบ่ได้เสื้อแขนยาวไปบ่ เออใส่เสื้อแขนยาว อืม เออ ค่ำมาบัดเย็นเย็นไปเบิ่งไฟแสงสีเขาละงามแท้
อยู่นี่นะ
โอ้ยมันเศร้าแล้วห่าง